สวัสดี เอฟ ซี ชาว Retro Story วันนี้บางเสือ มาทำงานแต่ว่ามาเจอรถ ส่งของ อ่าไว้เอาไว้บนหลังคาเลย มาเจอรถส่งของที่ เป็นดัชสันนะ แต่ว่าสภาพ ยังใช้งานได้ เป็นรถร้านวัสดุก่อสร้างนะ อ๋อดูสภาพว่าความทนถึกมัน อายุการใช้งาน น่าจะนานพอสมควร แต่ว่ายังใช้งานได้ดี บรรทุก สายบรรทุก เป็นรถที่เอ่อดัดเอ่อของดัชสันนะบางก็เพิ่งเคยเห็นนะว่ายังคงสภาพใช้งานได้นะ นี่ดูรีวิวโดยรอบ ไม่รู้ตัวนี้เป็นรุ่นไหนนะ เดี๋ยวต้องไปถาม ต้องตามไปที่ร้านเลยแหละ ให้เรียกพิมพ์กับไม้เลย